สุริยะ-วีรีศ ดันบอร์ด กพอ.ไฟเขียวแก้สัญญาไฮสปีด 3 สนามบิน สนามบินดอนเมือง สนามบินสุวรรณภูมิ และสนามบินอู่ตะเภา อยู่กับผมเช่นเคยนะครับ กับช่อง Kowitchanel47 นะครับท่านผู้ชม คลิปนี้ช่อง Kowitchanel47 จะนำข่าวสารจากฐานเศรษฐกิจ เกี่ยวกับโครงการก่อสร้างรถไฟเชื่อม 3 สนามบิน หรือไฮสปีด 3 สนามบิน ว่าคืบหน้าไปถึงไหนแล้วกับการแก้ไขสัญญานะครับท่านผู้ชม ก่อนไปรับชมคลิป ฝากท่านผู้ชมกดติดตามกดไลค์กดกระดิ่ง ให้กับช่อง Kowitchanel47 ด้วยนะครับ ไปรับชมรับฟังกันเลยครับผม ไปกันครับ สถานการณ์การแพร่ระบาดเชื้อไวรัสโควิด -19 ทำให้ปริมาณผู้โดยสารและรายได้จากการบริหารรถไฟฟ้าแอร์พอร์ตลิงก์ลดลง ส่งผลให้โครงการรถไฟความเร็วสูงเชื่อม 3 สนามบิน ที่ยังคงรอการแก้ไขร่างสัญญากับบริษัทเอกชนผู้ชนะการประมูล คือบริษัทเอเชียเอราวัณจำกัด เครือของ CP ที่ปัจจุบันได้ข้อสรุปในหลักการแล้ว พร้อมเข็นร่างสัญญาดังกล่าวเสนอต่อคณะกรรมการกพอ.ไฟเขียวทันที นายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมเปิดเผยว่า สำหรับความคืบหน้าโครงการรถไฟความเร็วสูงเชื่อม 3 สนามบิน สนามบินดอนเมือง สนามบินสุวรรณภูมิ และสนามบินอู่ตะเภา หรือไฮสปีดเชื่อม 3 สนามบิน ปัจจุบันทราบว่าอยู่ในขั้นตอนการรอพิจารณารายละเอียดแก้ไขสัญญาร่วมลงทุนกับเอกชน เนื่องจากโครงการนี้อยู่ภายใต้การรับผิดชอบของสำนักงานคณะกรรมการนโยบายเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกหรือสกพอ.จากการจัดตั้งรัฐบาลใหม่ส่งผลให้มีการแต่งตั้งประธานการประชุมคณะกรรมการนโยบายเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกหรือกพอ.ซึ่งน่าจะเป็นนายพิชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะครับท่านผู้ชม ดังนั้นเรื่องนี้จึงต้องรอให้มีการนัดประชุมกพอ.และพิจารณาแก้ไขสัญญาร่วมทุน จึงจะทราบรายละเอียดของการแก้ไขสัญญาร่วมทุน และมีการพิจารณาก่อนเสนอไปยังคณะรัฐมนตรีหรือครม.ต่อไป นายสุริยะกล่าวนะครับท่านผู้ชม ทั้งนี้ได้ทราบข้อมูลเกี่ยวกับการเจรจาแก้ไขสัญญาร่วมลงทุนระหว่างรัฐและเอกชนคือบริษัทเอเชียเอราวัณจำกัดที่มีเครือของเจริญโภคภัณฑ์หรือ CP เป็นผู้ถือหุ้นใหญ่นะครับ โดยทางเอกชนยังยืนยันก่อสร้างโครงสร้างร่วมในโครงการรถไฟความเร็วสูงไทยจีนช่วงบางซื่อถึงดอนเมือง ขณะที่ภาครัฐยังรับเงื่อนไขการสร้างไปจ่ายไป โดยทางเอกชนขอให้ภาครัฐจ่ายค่าที่รัฐร่วมลงทุนในโครงการวงเงิน 119,000 ล้านบาท โดยให้จ่ายเป็นงวดตามงานที่ก่อสร้างแล้วเสร็จ จากเดิมภาครัฐต้องจ่ายหลังเอกชนก่อสร้างโครงการแล้วเสร็จ สำหรับเงื่อนไขที่เสนอให้รัฐเร่งจ่ายค่าร่วมลงทุนเร็วขึ้น เพื่อไม่ให้รัฐรับความเสี่ยงและการันตีว่าเอกชนรับเงินอุดหนุนจากภาครัฐไปแล้ว จะยังคงดำเนินการก่อสร้างอย่างต่อเนื่องนะครับท่านผู้ชม จึงมีข้อตกลงร่วมกันให้เอกชนจัดหาหลักประกันทางการเงิน หรือแบงก์การันตี ในกรอบวงเงินประมาณ 100,000 ล้านบาท หลังจากนั้นจะทยอยคืนหลักประกันเมื่อเอกชนส่งมอบงานเป็นงวดนะครับท่านผู้ชม นายสุริยะกล่าวต่อว่า กระทรวงคมนาคมในฐานะ คาดว่าจะเห็นความชัดเจนหลังมีการประชุมกพอ.เนื่องจากผลการเจรจากับเอกชนก็มีข้อตกลงทั้งสองฝ่ายเห็นตรงกันนะครับ ดังนั้นเชื่อว่าโครงการนี้จะเริ่มก่อสร้างได้เร็วๆนี้ และในส่วนตัวของรฟท.ปัจจุบันมีความพร้อมส่งมอบพื้นที่แล้วนะครับท่านผู้ชม นายวิริศ อมรปาด ผู้ว่าการรถไฟแห่งประเทศไทยคนใหม่หรือรฟท.กล่าวว่า พร้อมผลักดันโครงการรถไฟไฮสปีดเชื่อม 3 สนามบิน สนามบินดอนเมือง สนามบินสุวรรณภูมิ และสนามบินอู่ตะเภา ให้เดินหน้าตามแผน โดยภายหลังเข้ามารับตำแหน่งผู้ว่าการรถไฟแห่งประเทศไทยหรือรฟท.จะเร่งศึกษารายละเอียดของสัญญาร่วมลงทุนนะครับท่านผู้ชม หากภาคเอกชนมีประเด็นที่ต้องการช่วยเหลือ ก็พร้อมสนับสนุนเต็มที่ เพราะโครงการรถไฟไฮสปีดสายนี้ มีความสำคัญต่อการคมนาคมและการท่องเที่ยวอย่างมาก นายวิริศกล่าวนะครับท่านผู้ชม รายงานข่าวจากการรถไฟแห่งประเทศไทยหรือรฟท.ระบุว่า หากการแก้ไขสัญญาร่วมลงทุนฉบับใหม่ผ่าน การพิจารณาจากที่ประชุมกพอ.และเสนอไปยังครม.พิจารณาแล้ว คาดว่าจะลงนามสัญญาฉบับใหม่ และสามารถส่งมอบพื้นที่ พร้อมออกหนังสืออนุญาตเข้าพื้นที่ NTP ให้เอกชนภายในปีนี้ได้นะครับท่านผู้ชม นอกจากนี้ในส่วนของการรถไฟแห่งประเทศไทยหรือรฟท.พร้อมส่งมอบพื้นที่ตามสัญญา 100% หากโครงการก่อสร้างได้ภายในปีนี้ ก็จะใช้เวลาสร้างราว 5 ปีแล้วเสร็จ พร้อมเปิดให้บริการในปีพ.ศ. 2572 นี่ก็เป็นข่าวสารนะครับ เกี่ยวกับโครงการก่อสร้างรถไฟความเร็วสูงหรือไฮสปีดเชื่อม 3 สนามบินนะครับท่านผู้ชม ความคืบหน้าเล็กๆน้อยๆนะครับ เกี่ยวกับโครงการนะครับท่านผู้ชม คลิปนี้หากท่านชอบ ฝากกดติดตามกดไลค์กดกระดิ่งให้กับช่อง Kowitchanel47 ด้วยนะครับ หากผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ช่อง Kowitchanel47 ขอขอบคุณครับ